อ่ะนี่ครับวันนี้กินกินมื้อเที่ยงเสร็จมีของอร่อยไว้ชมกันแล้วเนี่ย ขนุนขนุนนี่ครับขนุนเนื้ออ่อนครับที่ที่ตรงจุดชมวิวครับดูครับโอ้โห ลูกสวยๆครับนี่นี่นี่ครับหอมนะครับเนี่ย หอมหอมหอมนะ หอมหอมนะ นี่ครับ โอ้หอมชื่นใจมากเลยโอ้โหดู โอ้หอมชื่นใจเดี๋ยวเราจะไปฝากันดูเดี๋ยวไปฝาดูโอ้โหนี่ครับเนี่ย เดี๋ยวดูในฝาดูนี่ครับบรรยากาศ โอ้โห ตัดใบตองอะไรมารองไว้แล้วครับนี่นี่ นี่ครับ นี่ก็มาฝานี่ นี่ โอ้โห นี่ เดี๋ยวเราชมกันดูเดี๋ยวลองดู ลองผ่าดูดิผ่ากลางนะผ่ากลางไงนี่นี่มีขวานนี่ นี่ นะขวานเชื่อใหม่ครับโอ้โหเยี่ยมเลยเนี่ย โอ้โหนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหเนี่ย นี่ครับ โอ้โห โอ้โหนี่ครับ ขนุนเนื้ออ่อนครับ นี่ครับ ขนุนเนื้ออ่อนนี่นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ดูครับ โอ้โหกินได้ครับนะ โอ้โหนี่ เนื้อเหลืองเลยโอ้โหแจ๋วเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาไปตองเช็ด เช็ดยางครับเช็ดยางเลย เช็ดยางได้ครับเช็ดยาง เช็ดยางออก โอ้ยางเยอะครับนี่นี่ นี่ โอ้โหแจ๋วมากเลย นี่ ขนุนเนื้ออ่อนครับนะ นะ โอ้เนื้อเหลืองครับเนื้อเหลือง ใช้ได้เลย โอ้โหเยี่ยมเลย นี่ ขนุนเนื้ออ่อนครับนี่ นี่ดึงมากินได้เลยครับนี่ นี่ขนุนเนื้ออ่อนนะ นี่ครับ โอ้โหเดี๋ยวเราชิมดูนะโอ้โห อืม อร่อยครับ อืมสุดยอด เนี่ย อืม อร่อย เนี่ย นี่เนื้ออยู่นี่ครับ เม็ดหล่นละ เม็ดออกมาแล้วเลยนี่ นี่เนื้ออยู่นี่ครับนี่ เนื้ออยู่นี่นะ นี่ครับเนื้อ โอ้โหเละๆหน่อยนะนะถ้ากินลื่นคอดีครับนะนะ อืม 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 อะไรครับอืม หวานหวานครับ หวานหวานครับ อืม ครับ โอ้โหแจ๋วเลย นี่ครับโอ้โห เม็ดหล่นมาแล้วครับนี่นี่ นี่ นี่ที่เรียกเรียกคอ อืม อืม ครับ อืม กินแล้วติดใจครับอืมลองชิมมันดูครับ แต่มือได้จะสวยครับ อืม เป็นขนุนเนื้ออ่อนครับ คล้ายๆจำปาดาครับอ่ะ โอ้โหนี่ครับ เด้เลยนะ โอ้โหนี่ นี่ ต้องผ่ามาก่อนครับนะ นี่ลองชิมดูก่อน กินชิมให้ดู อ๋อนี่ครับเนี่ย แล้วผ่ามาแล้วก็ แล้วก็เอายางออกครับ นี่ครับโอ้โหเนี่ย โอ้โหเนี่ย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 เต็มเต็มเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย อร่อยนะ อืม สุดยอดครับ หวานหวานมันมันครับอืม นะลื่นคอ นุ่มครับนุ่มปากอืมอร่อยครับอืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ นะ เดี๋ยวผ่าเดี๋ยวผ่าแล้วก็ แล้วก็เอายางออกครับนะโอเคครับเยี่ยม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 นะ เยี่ยมเลย อืม อืม นะครับ